สวัสดีค่ะ ครูเจนนะคะ วันนี้มาเปิดเผยเคล็ดลับทองคำที่จะทำให้คลินิกเสริมความงามของคุณติดหน้าแรก Google ค่ะ คุณเป็นเจ้าของคลินิกเสริมความงามที่อยากติดหน้าแรก Google แบบไม่ต้องเสี่ยงโดนแบนใช่ไหมคะคำตอบคือการทำ seo สายขาวที่เน้นความน่าเชื่อถือ E E A A T ค่ะ เสาหลักที่ หนึ่ง คือ Keywords ที่คนไข้ค้นหาจริง อย่าใช้แค่คำทั่วไป แต่ต้องหา long tail keywords เช่น รีวิวทำหน้าอกที่ไหนดี ราคาเท่าไหร่ ใช้คำถามเหล่านี้เป็นหัวข้อในบทความ เพื่อให้ Google ดึงข้อมูลไปติด Google Snippet เสาหลักที่ สอง เนื้อหา E E A A T E สูง เนื้อหาต้องมาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริง เพื่อให้ Google รัก เน้นหน้า before and after และรีวิวจากลูกค้าจริงเพื่อสร้าง trustworthiness เสาหลักที่ สาม Local seo และ Technical สะอาด Local seo ปรับ Google My Business ให้เป๊ะ ลูกค้าคลินิกเสริมความงามใกล้ฉัน ต้องเจอคุณเป็นคนแรก Technical เว็บไซต์ต้องเร็ว ปลอดภัย H T T P S และรองรับมือถือ เพื่อให้ Google Bot ทำงานสะดวกค่ะ สรุปแล้วค่ะ การทำ seo สายขาว คือการลงทุนที่ยั่งยืนที่สุดสำหรับคลินิกเสริมความงามค่ะ มันคือการสร้างความน่าเชื่อถือ และความเชี่ยวชาญอย่างแท้จริง อยากให้เว็บไซต์คลินิกเสริมความงามของคุณ ติดหน้าแรก Google ด้วยความน่าเชื่อถือสูงสุดไหมคะ อย่ารอช้าค่ะสำหรับผู้ที่สนใจเรียนคอร์สทำเว็บไซต์ seo ขาว และรับทำเว็บไซต์คลินิกศัลยกรรมความงาม ติดต่อปรึกษาฟรีกับครูเจนได้เลยนะคะ โทร ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก เก้า เก้า ห้า เก้า สาม หรือ Line S I T M A B A N เว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีเชอร์เจน ดอท คอม ค่ะ